เปิดได้ก็
อย่าจับอย่าจับ ฮัลโหล หนาวหรือยัง
อะไร เราจะเอาแขนไปแล้วเมื่อย
ลงมาเลย เออป๊าป๊าอยู่นี่เลยไม่หล่น
แม่ค่ะขอหนูไปนั่งเล่นของไปด้วยกัน
ว่ายใกล้ๆก่อนลูกว่ายใกล้ๆก่อนนะ อ่ะ ไหนแกล้งแกล้งไอ้นี่ดิแกล้งจมน้ำดินึงดำน้ำลงไปนะกั้นหายใจทางจมูกนะโอเคไหมหนึ่งหม่าม้าจะลงไปถ่ายหนูข้างล่าง พร้อมแล้วบอกหนึ่งสอง
ได้เปล่า